ใหญ่ดอกใหญ่กว่านี้ เรือนเผ่าไทดำนี่ก็สิเป็นแบบทรงแบบนี้เนาะ มุงด้วย ฝากระแตะ มุงหลังคาด้วยฝากระแตะแต่ว่ามันสิเป็นแบบ อ่องเตานะสิว่า คล้ายๆคือลักษณะเป็นแบบอ่องเตา นี่ แต่ละเผ่ามันก็เฮ็ดเอกลักษณ์ บ่คือกันเนาะในการปลูกเรือนก็ได้ เออ นี่ก็ใช้เสาจำนวนหลายเนาะสำหรับเผ่าไทดำ ใช้เสาหลายอีหลี ยึดกับเรือนเนาะ ขึ้นไปเบิ่งทางเทิงเป็นจั่งใด อืมเดี๋ยวใส่กระแจไว้บ่ให้เข้าไป ก็อยู่ประมาณนี้เนาะ